วันนี้นะฮะเราได้สมาร์ทโฟน huawei Mate 20 Series อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่หลายๆคนรอคอยมันมาโดยตลอดนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนรอเจ้านี่นะครับ huawei Mate 20X นะครับ มากกว่า Pro และ 20 เฉยๆซะอีกนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่ามันเป็นตัวที่เรียกว่า ผมมองว่ามันเป็น Mate 20 ที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันได้หน้าจอที่ใหญ่มากๆ แบตเตอรี่ที่อึดมากๆ แล้วก็ระบบระบายความร้อนอย่างดี เหมาะสำหรับการเล่นเกมการทำงาน สำคัญคือมันรองรับปากกาด้วยนะครับทุกคน และที่สำคัญกว่านั้นคือประเทศไทยเป็นประเทศอยู่เพียงไม่กี่ประเทศนะที่ขาย Mate 20X แล้วแถมปากกา M Pen ไปให้นะครับ ถ้าเป็นที่อื่นคุณต้องซื้อในราคามันพันนิดๆนะครับ ในไทยแถมมาให้ในกล่องเลย แถมมาให้ในแพ็กเกจเลยสิไม่แถมในกล่องเพราะกล่องก็เป็นอย่างนี้แหละเขาจะแถม M Pen แยกมานะครับ และแน่นอน Mate 20X ก็อยู่ในมือของทีมงาน SPECPHONE เราแล้วนะครับ ก็เลยจะมาพรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามือถือเครื่องนี้มันเป็นยังไง แล้วมันใหญ่แค่ไหนนะครับ นี่มาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ Mate 20X นะครับ ตัวเครื่องใช้คำว่าใหญ่เดียวไม่ได้ ผมว่าใช้คำว่าโคตรใหญ่เลยดีกว่านะครับ เครื่องมันเต็มไม้เต็มมือมากสำหรับนี่มือผู้ชายนะ คือเห็นปะ 7.2 นิ้วนะครับผมใหญ่เวอร์ แต่ว่าขนาดมันจริงๆอ่ะ 7.2 นิ้วเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ คุณจะต้องถือแท็บเล็ตใช่ไหม แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยด้วยเทคโนโลยีต่างๆ มันบีบทำให้ไอตัวขอบหน้าจอมันบางลงนะครับ แล้วก็เต็มจอมากขึ้น รวมถึงพวกเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยก็ถูกย้ายมาข้างบนก็ตัดมาเหลือแค่นี้แค่กล้องไม่ต้องมีอะไรมากมายครับ มีกล้องตัวเดียวเป็นแบบหยดน้ำเป็น Dew Drop Display แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ body โดยรวมนะครับ มันจะเหมือนกับ Mate 20 Series ที่เป็นพี่น้องของมันนะครับ ก็ข้างหลังก็เป็นกล้องแบบไอเนี่ย4 dot Iconic 4 dot เนี่ยนะครับ ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากรถ Porsche นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือข้างหลังนะ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ คือ Mate 20X มันมี 2 สี สีน้ำเงินกับสีเงินนะครับ สีน้ำเงินเนี่ย texture ข้างหลังของเขาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆอะไรอะคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แต่มันไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์นะ มันก็เป็นวัสดุเหมือนกับ Mate 20 นี่แหละ เพียงแต่ว่าลวดลายมันสัมผัสมันจะแบบสากๆนิดนึงนะครับ ถ้าได้ยินเสียงมันจะแบบมีเสียงเนี่ยเวลาถูๆนะครับ เขาบอกว่าทำแบบนี้มันทำให้จับเครื่องได้แบบไม่ลื่นนะ แล้วก็ไม่เก็บรอยนิ้วมือนะครับ ผมก็ลองถูดูก็รอยนิ้วมือก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นกระจกที่มันแบบเงาๆก็คงมีรอยนิ้วมือขึ้นไปแล้ว ทีนี้ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นอกจากจอใหญ่แล้วนะครับ แบตอึดแล้ว 5,000 มิลลิแอมป์เนี่ย ลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่ ซึ่งผมทดสอบแล้ว มันให้เสียงที่ดีกว่า Mate 20 Pro ซะอีกนะครับไม่ว่าจะเสียงที่ดังกว่า แล้วก็รวมถึงพวกเสียงเบสที่มันดีกว่านะครับ แต่มันมีข้อสังเกตนิดนึงตรงที่ว่าเวลาเราเล่นเกมมุมเนี้ย ถ้าถืออย่างเงี้ยนะ ถืออย่างเงี้ย ถืออย่างเงี้ย เสียงลำโพงไม่ออกครับ เพราะว่ามือเราไปบังพอดี ในทางกลับกันถ้าเป็น Mate 20 Pro เนี่ย ต่อให้คุณถืออย่างเงี้ยนะครับ เสียงก็ยังออกอยู่ เพราะว่ามันเป็นการวางลำโพงแบบใหม่ของเขาที่อยู่ในพอร์ต USB-C นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดของมันเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราเอามาดูหนังฟังเพลงแบบถืออย่างเงี้ยนะครับ โอ้เสียงก็หึมเลยนะ หน้าจอตัวนี้นะครับ ยังเป็นรอง Mate 20 Pro อยู่ ไม่ได้ใช้จอ OLED เป็นจอ IPS นะครับ ที่เป็น sRGBW นะครับ ก็ โอเค เป็นจอแบบปกติ แต่ผมว่ามันก็เป็นจอภาพที่ดีมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ใหญ่มากๆด้วย อุปกรณ์ในกล่องที่ให้มาก็ เหมือน Huawei Mate 20 เลยครับ มีอะแดปเตอร์ตัว Super Charge นะ แล้วก็มีสาย แล้วก็มีหูฟังที่เป็น Type C นะครับ แล้วก็มีเคสมาให้ แล้วก็ ปากกา แถมมาแยกนะครับ ปากกาตัวนี้ดีมากๆเลย huawei เขาบอกว่าปากกาของเขาเนี่ย M Pen ตัวนี้นะครับ ไม่เหมือนกับใน MediaPad M5 ถ้าเกิดใครเคยดูรีวิวของเรานะครับ MediaPad M5 ปากกามันจะแท่งโตกว่านี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งของมันก็คือมันชาร์จไฟผ่าน USB-C นี้ ในทางกลับกันเนี่ย ถ้าเกิดเป็นปากกา M5 เนี่ย แบตมันจะอยู่ได้ประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็ถือว่าอึดมากๆเลย แต่ว่าตัวนี้แบตเขาบอกว่าอึดไม่เท่าหรอก อยู่ได้ประมาณอาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์ ผมว่ามันก็อึดอยู่ดีนะ ถ้าเทียบกับ Apple Pencil นะครับ การทัชของมันเนี่ยก็คือแปะเข้าไปหน้าจอได้เลยนะครับ ไม่ต้อง pair กัน ไม่ต้องเชื่อมต่อ คือหน้าจอของเจ้า Mate 20X เนี่ยมันรองรับการแตะด้วยปากกา M Pen อยู่แล้วครับ ก็ทัชไปได้เลย feel ของการแตะเนี่ยจะเหมือนกับApple Pencil กับ iPad นะครับ เวลามันจะมีเสียง มันจะมีเสียงดังแก๊ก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 ตรงเนี้ยจะไม่เหมือนกับ Galaxy Note ที่เวลามันจิ้มลงไปบนจอมันจะดู smooth กว่าดูนิ่มกว่านะครับ แล้วก็มีคำถามหนึ่งเฮ้ย แล้วผมจะเก็บปากกาไว้ที่ไหน ใช่ไหม ผมก็ไปถามทีมงาน huawei มา เฮ้ย แล้วเนี่ยอย่างโน้ตเขาเก็บตรงนี้ได้ใช่ไหมแล้วปากกาคุณเก็บยังไง เขาก็ให้ผลขึ้นมาแบบโจ๊กๆหน่อยนะว่า มีใครซื้อปากการาคา1,000มาแล้วแบบ คนที่ซื้อปากการาคาหลักพันเขาเก็บยังไงกันนะพี่ก็ต้องคงเก็บอย่างนั้นแหละ ก็คือประมาณว่าเขาบอกมาว่าโอเค อยู่ก็เอาปากกาเนี่ยเหน็บกระเป๋าเสื้อเหน็บอะไรไว้แล้วกันมันคงอย่าไปทำมันหายแค่นั้นแหละนะครับ ก็ดูเป็นการแก้ปัญหาที่ ก็จริงนะ คนที่ซื้อปากกาอย่างปากกาลามี่มาก็ไม่ทำปากกาหายเหมือนกันนะครับ เนี่ย ทีนี้ในแง่ของการใช้งานนะผมลองเล่นเกมไปบ้างแล้วนะครับ ก็ตัวเครื่องจัดการความร้อนได้ดีด้วยระบบระบายความร้อนแบบ Vapor Chamber นะครับ ที่มันเลือกใช้กราฟีนมาเนี่ย เขาบอกว่า Vapor Chamber ของเขาเนี่ยระบายความร้อนได้ดีกว่าระบบระบายความร้อนปกติถึง 20 เท่านะครับ สุดยอดไปเลยนะ มันถึงเป็นที่มาของ 20x ด้วยมั้งครับ 20 เท่านี้มันเทียบกับประมาณว่าพวก copper ธรรมดานะครับ ตัวนี้มันก็เลยเหมาะกับการเล่นเกมมาก รวมถึงมีอุปกรณ์เสริมที่จะออกมารองรับในการเล่นเกมอย่างพวกจอยอะไรพวกนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ส่งมาให้เรารีวิวเหมือนกันนะครับ ทีนี้ส่วนหนึ่งที่ทุกคนสงสัยว่าไอ้กล้องหลังของเจ้า Mate 20X เนี่ย มันเป็นกล้องหลังตัวไหน เพราะว่าอย่างนี้ Mate 20 เฉยๆเนี่ยนะครับ กล้องหลังมันจะเป็นกล้องหลัง 3 ตัวก็จริง แต่ว่ามันจะซูมได้แค่ 2 เท่านะครับ แล้วก็คุณภาพของมันยังไม่เท่ากับ Pro ส่วนกล้องหลังของตัว 20X เนี่ย ผมถามกับทาง huawei มาแล้ว เขาบอกว่าเป็นกล้องหลังชุดเดียวกับใน Mate 20 Pro เลยนะครับ มันต่างกันแค่กล้องหน้า มันไม่ใช่แบบเป็นมีเซ็นเซอร์ 3D แค่นั้นเองนะ ที่เหลือก็คือมันคือ Pro ที่ตัวใหญ่ขึ้น ลำโพงคู่ที่ดังมากขึ้นนะครับ แต่ว่าตัดตรงนี้ทิ้งไป ตัด Notch Screen ตรงนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วก็มีระบบระบายความร้อนที่แบบว่า มันทำได้ดี เอาไว้สำหรับเล่นเกมไว้สำหรับทำงาน คือ huawei วาง position ของมือถือตัวนี้ไว้สำหรับการทำงานและเล่นเกม ทำงานในแง่ของการจดนะครับ จดบันทึกอะไรอย่างนี้นะครับ มันตัวโน้ตของเขาเนี่ย มันรองรับ handwriting นะครับ นี่อย่างนี้นะฮะ สามารถจดบันทึกได้ สวัสดีทุกคน โอ้ยลายมือผมแย่มากเลยครับ สวัสดีทุกคน แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาเนี่ย เวลาที่เราทัชอะเนาะ ผมติดใจนิดนึงตรงเสียงแก๊ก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 ของมันเนี่ยนะครับ เวลาที่ตัว ปากกามันสัมผัสกับหน้าจอนะ แล้วก็ตรงหัวปากกาตรงนี้บอกก่อนว่ามันสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ กรณีที่เราใช้ไปแล้วมันสึก อันนี้แบบเดียวกับใน Apple Pencil เลยนะครับ มีหัว คือตัว M Pen เองที่อยู่ในกล่องของเขาเนี่ยมีหัวปากกาเพิ่มมาให้อีก2หัวนะครับ ซึ่ง เท่าที่ผมลองใช้งานถ้าเทียบกับ Apple Pencil นะ ผมใช้มาปีนึงแล้วหัวมันยังไม่สึกเลย เพราะผมไม่ค่อยได้เขียนด้วยมั้งครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะในแง่ของการใช้งานนะครับ เอาล่ะสำหรับ Mate 20X คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนในซีรีส์ Mate 20 อีกรุ่นหนึ่งที่เปิดราคามาได้ดีมาก 28,990 บาทนะครับ ที่สำคัญคือประเทศไทยให้ปากกาคุณไปเลย ไม่ต้องไปซื้อเหมือนกับเมืองนอกนะครับ อันนี้ดีมากๆ รวมถึงของแถมช่วง pre-order ยัง pre-order กันได้อยู่นะ ทุกคน pre-order ช่วงนี้นะครับ วันที่ถ้าผมปล่อยคลิปออกไปเนี่ย น่าจะช่วง pre-order อยู่นะครับ pre-order เนี่ยจะได้ huawei Band นะครับ ตัวใหม่ที่เป็นจอ OLED สีนะ แล้วก็ได้หูฟังที่เป็น noise cancelling ตัวนี้ดีมาก หูฟังตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ดีจริงๆนะ ก็ไป pre-order กันนะครับ แล้วก็รับเครื่องวันที่ 9 นะครับผม หรือหลังจากนั้นวันที่ 9 ก็จะไปหาซื้อก็ได้ ปากกาเขาบอกเลยว่าแถมตลอด การขายของเขานะครับ ก็คือซื้อ Mate 20X ที่ไทยยังไงก็ได้ปากกาฟรีนะ ก็ไปใช้งานกัน เหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับคนที่หนึ่งเลยเล่นเกมหนักๆ โอ้เพราะว่าแบต 5,000 เนี่ย แบตมันโคตรอึดเลยนะครับ เล่นเกมได้นานจริงๆ แล้วก็การจัดการความร้อนทำได้ดี เหมาะกับใคร เหมาะคนที่ชอบจด ชอบเขียน ชอบมือถือจอใหญ่ๆ เนี่ย คุณดูดิ มือถือจอใหญ่เต็มจอ มันใช้ได้ดีจริงๆ แต่มันมีติดอยู่นิดนึงนะ ผมเช็คกับ DRM Info เรื่องตัว เนี่ย ถอดรหัส DRM ของเขาเนี่ยนะครับ แปลกเหมือนกันนะ Mate 20 Pro Mate 20 เป็น L1 ไอ้เจ้าเนี่ยเป็น L3 นะครับ ดู Netflix แบบ HD ไม่ได้ ผมก็เลยโอเค ดูไม่ได้ แต่ก็อยากรู้เหมือนกันว่า Netflix แบบไม่ HD เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เลย ลองเปิดดูนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูสักเรื่องหนึ่งนะ นี่แล้วกัน Clash of Titan แล้วกัน ผมสมัครแพ็กเกจแบบ 4K เอาไว้นะครับ ถามผมอ่ะ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะแย่แบบว่า เอ้ย มันไม่ HD มันจะชัดหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็ชัดนะ ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งแล้วกันนะสำหรับคนที่แบบอยากจะซื้อมาดูหนังว่าแบบมันไม่รองรับตัว L1 นะ แต่ว่าเนี่ย ภาพก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้แย่มาก เดี๋ยวลองเปิดเสียงลำโพงให้ฟังนิดนึงด้วย ลำโพงออกทั้งนี้เลยนะครับเนี่ยข้างบนเนี่ยข้างล่าง เสียงโคตรดังเลยผมชอบนะ ตัวนี้เป็นตัวที่แบบ entertain ได้ดีมากๆเลยนะครับอ่ะพอแล้วประมาณนี้นะครับสำหรับ Mate 20X นะฮะเหมือนเดิมนะครับ สงสัยอะไรอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์มาเลย หรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์แบบเปรียบเทียบ 3 รุ่นไหม Mate 20 Mate 20X Mate 20 Pro อยากให้ทำก็คอมเมนต์มาเยอะนะครับ เดี๋ยวจะ หาเวลามาทำคลิปเปรียบเทียบให้ชมกันจะได้แบบเป็นข้อมูลในการตัดสินใจของเพื่อนๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับ ประมาณนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ SPECPHONE TV ของเราด้วยนะ แล้วก็ถ้าให้ดีกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ ช่วงนี้ผมกระซิบมาเลยว่ามีสมาร์ทโฟนเข้ามาให้เรารีวิวหลายรุ่นมาก ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสาร หรือว่าพลาดรีวิวใหม่ๆ สดใหม่นี่นะครับ กดติดตามไว้เลย วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย